จะมาขายเหรียญ trx ที่เราได้กันนะครับ เมื่อกี้ผม ลืมทำคลิปไว้แต่ไปทำคลิปการถอนเงินบาทเข้าบัญชีเลย ทีนี้ก็เลย มันเหลืออยู่อ่าสิบเอ็ดเหรียญก็เลยจะมาลองถอนให้ดูนะครับ โอนจากกระเป๋าหนึ่งมาใส่กระเป๋าหนึ่งแล้วก็โอนมาที่สตังโป ทีนี้เราจะไปขายนะครับ ผมจะ ทำวิธีขายเหรียญ trx ที่เราได้มาดูนะครับ ไปที่สตังโปครับ อ้าวสตังโปนะครับ เข้าสู่ระบบ เหมือนเดิมครับ เข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ลงชื่อเข้าใช้เหมือนเดิมเลยครับ ขั้นตอน โอเค เลื่อนจิ๊กซอว์ตัวนี้มาตรงปั๊บ วันนี้เราจะไปขายนะครับว่าราคาจะอยู่เท่าไหร่ ใส่เหมือนเดิมครับ Two Factor นะครับ Copy แล้วก็ไปวางนะครับ โอเค เข้าสู่รหัส เราตั้งรหัสเข้าระบบยังไง เราก็ไปใส่ตัวนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค มาแล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงครับ ไปดูยอดสุทธิก่อนไหม นี่ครับ มันจะมีบอกข้างล่าง ยอดสุทธิ ไปดูยอดสุทธิสิเนี่ยเหรียญ trx มีอยู่สิบเอ็ดเหรียญนะครับ ไปที่ตลาด Exchange ครับ เลื่อนดูสิ trx อ๋อสิบสามบาทขึ้นแล้ว โอ้โห ขึ้นเร็วมาก เมื่อกี้ขายอยู่ที่สิบเอ็ด โอ้โห นี่เราไปขายครับ กดคำว่าขายเลยครับ เห็นไหมข้างล่างครับ สีแดง ขาย อ่า เรามากดข้างล่างนี้นะครับ สีเขียวเนี่ย ราคาณปัจจุบัน เนี่ยครับ เราขายที่ สองจุดหนึ่งสอง บาทครับ สิบสี่ นั้นมัน อ๋อ มันขึ้น เมื่อกี้ผมขายที่ สองจุดหนึ่งเอ็ด อันนี้จะขายที่ สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ราคา อ่า ณ ปัจจุบันสูงสุดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ขึ้นมาแล้ว จำนวน trx สิบเอ็ด สิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ ขวามือนะครับ กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดคำว่าขายเลย สร้างคำสั่งขายแล้ว เห็นไหมครับ หายไปละ รอสักพักนะครับ เราไปกดดูยอดสุทธิสิ หายไปแล้วครับ แต่เงินบาทยังไม่มารอสักครู่นะครับ ยี่สิบสาม บาท ไม่น่าใช่ รอสักพักครับ อันนี้ใช่แล้วครับ ได้ ยี่สิบสาม บาท สิบเอ็ด เหรียญได้ ยี่สิบ ยี่สิบสาม บาท อันนี้คือขายแล้วนะครับ รวดเร็วมาก ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินมาแล้วนะครับ ถ้าจะถอนก็อ่าเหมือนเหมือนที่ผมทำไว้ในคลิปนั้นนะครับ ก็คือมากดคำว่าถอนเนี่ยครับ กดว่าถอนก็มากดเงินบาททันที เลือกบัญชี <laughs> ดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่ มันจะได้ไหมครับ ยี่สิบสาม บาท เราลองถอนดูนะครับ ว่าเขาจะหักไปกี่บาท ขั้นต่ำในการถอน สิบเก้า บาท อันนี้ ยี่สิบสาม บาทถอนได้อยู่ ลอง ยี่สิบสาม ดูค่าธรรมเนียมก่อนนะ คุณจะได้รับ ห้า บาทเองครับ อันนี้ไม่ขายดีกว่า <laughs> มันได้น้อยมาก ค่าธรรมเนียม สิบแปด บาทนะครับ อันนี้ไม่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 ขายดีกว่า รอก่อนนะครับ โอเคนะครับ